สวัสดีครับผม คันนี้จะเป็น MU-X 2021 นะครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง Free Form เวอร์ชันที่ 3 นะครับ ท่อเหลี่ยม คันนี้จะมีทั้งหมด 19 ชิ้น เรามาดูชิ้นแรกกันนะครับ องค์ประกอบของเขาก็จะเป็นสเกิร์ตหน้า 1 ชิ้น พร้อมกับไฟ LED นะครับผม ตัดด้วยเส้นสีแดง สัญลักษณ์ Free Form งานแท้นะครับ ด้านล่างจะเป็นสีดำเงา แถบสีแดงนะครับผม แล้วก็จะมีคิ้วล้อสีดำเงา ตัวอักษร ฝากระโปรงหน้า แล้วก็ครอบบันได กาบประตู เนี่ยครับ ชุดเต็มก็จะมาครบประมาณนี้เลยครับผม แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นปลายท่อเหลี่ยมนะครับ นี่คิ้วด้านหลัง ปลายท่อหลังนี่ไฮไลท์เลยครับผม นี่ครับ แล้วก็มาพร้อมกับคาดเอวแบบมีไฟนะครับคาดเอวเนี่ยจะมีแบบมีไฟกับไม่แบบมีไฟนะครับผม มี 2 แบบให้เลือกเลย แล้วก็สปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ด้านบน เรียกว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบกันเลยทีเดียวครับ ครบองค์ประกอบ สวยงามครับ นี่ครับ ช่ำๆใหญ่ๆ แบบบิ๊กๆเลย หล่อๆเลยครับคันนี้ใส่แม็กมาแล้วด้วย ยอดครับเรามาจบกันที่ด้านหน้านะครับผม นี่ครับ ท่านใดสนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวยงามมากเลยครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ